ดีนะคะ เช้านี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้เราก็มาทำบุญนะคะ ในวันออกพรรษากัน วันนี้คนเยอะมากนะ มากับคุณป้านะคะ คนสวยนะคะดูสวยๆกันทั้งนั้นเลย พี่จีเต็มยศมากวันนี้น่ารักที่สุด เต๋ ดูพี่เหมยไม่ใส่ผ้าถุงผ้าถุงก็มี
แก้มใส่หูนะ
วันนี้มาแต่เช้านะมาวัดกันนะ คนเยอะมากนะคะ
ที่กลายเป็นแบบว่า
เออนะมันไม่ได้เจอกันนานเลยทั้งๆที่ก็เจอกันนะคะ มีอะไรคุยกันนี่ฮะมีอะไรคุยกับเขานี่
ใส่
<laughs>
น่ารัก
เนี่ย
พี่หมวยสี
โอ้ตาพี่หมวยทำไมเป็นอะไร
หวานเล่นเล่นแต่งหน้าเล่นแล้วมัน
มันลบไม่ออกอ๋อตาบวมเลยอ่ะไหน
โทนเนอร์เช็ดหน้าหรือไม่ก็
มองคุณซีมัว
วันนี้ก็ได้มาร่วมกัน ประพฤติปฏิบัติ ในการทำ ภารกิจตามหน้าที่ก็คือการ มาร่วมกันทำบุญ ก็ให้ท่านทั้งหลายได้วางอารมณ์ อย่าพูดให้มาก วันนี้ถือว่าเป็น เรื่องงามยามดีเป็นวันที่ พระภิกษุ ภาวนาออกพรรษา ครบไตรมาส3 เดือน ตั้งแต่เข้าพรรษาจนถึงออกพรรษาก็ ระยะเวลา3 เดือนก็ได้พ้น วันนี้ แต่ว่ายัง ไม่พ้นพรรษา วันนี้ก็อีกคืนหนึ่ง คืนพรุ่งนี้ พระสงฆ์ก็จะได้ เดินทางไปค้าง คืน ตาม วัดได้ วันนี้ยังไม่ ถึงเวลากำหนดเวลาก็ตักบาตรเทโว เสร็จแล้ว ก็จะเป็นการออกพรรษาโดยสมบูรณ์ วันนี้ก็ยัง ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ยังครึ่งๆอีกนิดนึง พระสงฆ์ก็จะได้ ออกพรรษาจริง สำหรับการเข้าพรรษามา3 เดือน เป็นคติหรือว่าสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันพระในวันนี้ ก็ขออนุโมทนากุศลผลบุญที่ญาติโยมได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติมา จงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ หนุนพลวปัจจัย หนุนบุญกุศลให้ญาติโยมนั้น จงมีแต่ความสุข ความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกวาราตรีกาลเทอญ
สาธุ
ต่อไปก็เตรียมกรวดน้ำรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ที ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธา
ภาเวนะ สัพพะสังฆานุภา พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณัง รัตนานัง สีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิฏกะตยานุภาเวนะ ชินะสังภาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต ยา สัพเพ เต ทวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลา วินัสสันตุ โก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา ปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง